ถัดไปคือวันรัฐธรรมนูญ เชฮอนจอ วันที่ 17 กรกฎาคม
อ๋อ เชฮอนจอ
ครับ ปี 1948 เป็นวันที่เกาหลีใต้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกเลย
การมีรัฐธรรมนูญนี่สำคัญมากนะคะ เหมือนเป็นการประกาศว่าเอาล่ะ ประเทศนี้จะมีกติกาแล้ว จะเป็นประชาธิปไตย
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนผ่านสู่การปกครองด้วยกฎหมาย หรือที่เรียกว่านิติรัฐนั่นแหละครับ เป็นการวางกรอบให้ประเทศเกิดใหม่เลย
เป็นก้าวที่สำคัญมากๆ ในการสร้างชาติให้เป็นระบบนะคะ
ครับผม
พอมี
Q&A นะคะ พี่อยากสอบถามค่ะ ต้องเริ่มต้นยังไงคะในการจำข้อสอบขอสัญชาติเกาหลีนะคะ อันนี้หมิวก็จะเล่าจากประสบการณ์จริงหมิวนะคะหมิวแนะนำนะคะ หนังสือข้อสอบที่ออกบ่อย 300 ข้อนะคะ เล่มสีฟ้านี่ค่ะจำในเล่มนี้ได้หมดพี่ก็จะตอบได้เพราะมันคัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงหมิวแนะนำหนังสือเล่มนี้ค่ะ เพราะว่ามันมี MP3 ให้ฟังค่ะ มี MP3 เสียงคนเกาหลีให้ฟังค่ะ มันก็จะมีทั้ง 5 หมวดนะคะ แล้วก็มีอ่านบทความด้วย อ่านบทความก็จะมี MP3 ครบจบที่เดียวค่ะ เริ่มต้นหมิวนะหมิวก็ได้หนังสือนี้มาเนาะ แต่ว่ามันเสียอย่างเดียว ไม่มีภาษาไทย ถ้าใครอยากเข้าใจมากขึ้นว่าโจทย์นี้เขาถามอะไรก็มีแปลไทยให้นะคะ มีแปลไทยให้ค่ะ เริ่มต้นเนาะหมิวก็จะจด point สีแดงๆก็คือ point มันใช่ไหมหมิวก็จะจด point จดคำตอบ แล้วหมิวก็จะฟัง MP3 ในหนังสือ เนี่ยหมิวทำลงหมิวฟังตลอดเลยค่ะ MP3 เนี่ยเดี๋ยวหมิวจะเปิดให้ดู
송절입니다. 송절입니다.
141번 서울 여의도에 있으며 국회의 회의가 열리는 곳은 어디입니까?
국회의사당입니다. 국회의사당입니다.
เนี่ยหมิวก็คือแบบว่าหมิวจะฟัง MP3 ตลอดเลย
의사당은 어디에 있습니까?
서울 여의도입니다.
서울 여의도입니다.
เออเนี่ยก็คือหมิวจะฟัง MP3 ในหนังสือค่ะ ฟังจนกว่าหมิวจะจำได้
선거입니다.
เนี่ย
4대 선거 원칙 중 국민으로서 일정한 나이가 되면 누구나 선거권을 가질 수 있는 것을 무엇이라고 합니까?
교통선거입니다.
4대 선거 원칙 중 누구에게 투표했는지 투표자 이외에는 알 수 없도록 한 제도는 무엇이라고 합니까?
비밀선거입니다.
พอจำได้แล้ว แต่ว่าใน MP3 มันจะเรียงข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากให้จำแม่นๆหมิวก็ให้โอป้าหมิวนะสามีหมิวนะสลับข้อ เนี่ยก็คือ อันนี้เสียงโอป้าหมิวนะคะนี่เป็นเสียงสามีหมิวเป็นเสียงโอป้าหมิวก็คือตั้งแต่เริ่มต้นหมิวก็จะให้โอป้าหมิวสลับข้ออย่างเช่นวันนี้หมิวจำข้อ 1 ถึงข้อ 4หมิวจำข้อ 1 ถึงข้อ 4หมิวก็จะให้โอป้าหมิวเนาะหรือสามีหมิวนะสลับข้ออย่างเช่นแกจะเอาข้อ 3 ขึ้นก่อนข้อ 4 ขึ้นก่อนข้อ 2 ขึ้นก่อนว่าจำได้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ได้แกไล่ให้ไปจำใหม่ค่ะ เอาอย่างนี้เลยหมิวก็ให้โอป้าหมิวซ้อมให้ทุกวันทุกวันซ้อมบ่อยๆฝึกฟังบ่อยๆค่ะเนี่ย
저는 국민당 강등부 의미입니다.
대한민국의 국가는 무엇이라고 합니까?
애국가입니다.
우리나라를 대표하는 등지를 세 가지 말해주세요.
일제 한국 한글 모국어 의미 있습니다.
세종대왕이 만든 우리나라 글은 무엇입니까?
국민청은 한글입니다.
한국에서 사용되고 있는 지폐 용어는 무엇입니까?
1,000원, 5,000원, 10,000원, 50,000원입니다.
신사임당이 약 5천원 지폐에 대한 걸 보입니다.
อันนี้คือสลับข้อเนี่ยหมิวก็สลับข้อ
명칭은 무엇입니까?
나 좋아, 오빠. 진짜 왜 나 좋아요?
우리나라 정식 국가 명칭은 무엇입니까?
대한민국입니다.
3월 1일, 7월 17일, 8월 15일 꼭 해야 한 일은 무엇입니까?
태극기.
เนี่ยหมิวยังจำได้เลยแรกๆข้อ 1 ถึงข้อเนี่ยข้อ 1 ถึงข้อ 37 เนาะก็คือหมิวจะค่อยๆจำค่ะค่อยๆจำก็คือข้อ 1 ถึงข้อ 37หมิวก็จะให้โอป้าหมิวสลับข้อถามว่าหมิวจะจำได้หรือเปล่าข้อไหนที่จำไม่ได้ ก็ไปจำ point แล้วก็คำตอบมาอีกรอบนึงจำ point ให้มันแม่นๆนะคะ การสอบตรงขอสัญชาติเกาหลีนะคะ ก็คือจับ point ในโจทย์นั้นๆให้ได้ค่ะ เนี่ย อันนี้หมิวยังจำได้เลย เนี่ย อันนี้หมิวให้โอป้าหมิวแกสลับข้อถาม
เรา จำพอยโจทย์ เมื่อก่อนเนาะหมิวก็จำโจทย์ยาวๆเลย จำโจทย์ยาวๆก็คือแรกๆนะคะหมิวไม่รู้ว่าต้องจำอย่างไรหมิวก็จำทั้งโจทย์เลยค่ะแต่พอหมิวได้ปรึกษาคนที่เคยสอบผ่านนะคะพี่เขาบอกว่าเราต้องจำแค่ point สำคัญในโจทย์มันจะมี point สำคัญที่ให้เราจำเฉพาะตรงนั้น
เนี่ยพอย จำแค่พอย
แล้วก็จำคำตอบไม่ต้องจำทั้งโจทย์อันนี้ก็คือขอบคุณมากๆนะคะพี่ เฟซช้อปปิ้งตามสั่ง
ต้องขอบคุณแกมากเลยแกแนะนำเพจเวียดนามให้หมิว
พี่เขาสอบผ่านแล้วเรียบร้อย
แกแนะนำเพจเวียดนามให้หมิวหมิวเลยไปสั่งหนังสือกับเพจเวียดนามมา เหมือนเปิดโลกอีกหนึ่งไปเลยแบบเมื่อก่อนหมิวคิดว่ามันยากไงเมื่อก่อนหมิวจำทั้งโจทย์เนาะหมิวคิดว่าหลายคนอาจจะเข้าใจยากเหมือนหมิวเนาะหมิวจำทั้งโจทย์เลยหมิวคิดว่าโอ้ทำไมมันยากจังที่ไหนได้มันจำแค่พอยมันต้องขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะที่แนะนำให้หมิวเนี่ยหมิวก็ไปซื้อหนังสือเข้ามา
มันเพิ่มความจำได้เยอะมากเลย ไม่เหมือนฟังแบบคลิปเสียงเนาะ ฟังเฉพาะคลิปเสียงอย่างเงี้ยบางครั้งเราไม่จำนะคะแต่เราพูดคุยตัวต่อตัวให้โอป้าแกติวให้แบบว่าให้แกอ่านคำถาม ต้องตั้งใจบอกตัวเองนะบอกตัวเอง เหมือนอาจารย์เบียร์คนตื่นทำบอกนะคะมันมีเหตุและมีผลอยากสอบผ่านเราต้องมีเหตุและมีผล แรงมากเลยวะ ไปไกลเลยนะคะเดี๋ยว ฝึกไกลๆฝึก
우리 나라의 정식 국가 명칭은 무엇입니까?
ด้วย 대한민국입니다.
태극기 4개의 의미는 무엇입니까?
เนี่ยข้อนี้
저는 하는
แรกๆหมิวจะบอกนะแรกๆมันก็เป็นติดๆขัดๆเนี่ยแรกๆเลยที่หมิวเริ่มจำแรกๆเลยเนี่ย ซาอุยมีมูซุมิกะเนี่ยแรกๆมันก็ติดๆขัดๆวันแรกเนาะวันที่2ก็เริ่มชินวันที่3ก็เริ่มชินวันที่5นี่ รวดเร็วเลยเนี่ยมันต้องฝึกฟังซ้ำๆนะคะเราต้องฝึกฟังทุกวันนะคะถ้าวันไหนเราหยุดฟังเราจะขี้เกียจไปเลยค่ะแต่ว่าหมิวนะมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการที่จะสอบ สัญชาติให้ผ่านเพราะว่าหมิวนะ หมิวไม่อยากไปต่อวีซ่าทุกปีทุกปีนะคะนี่นะหมิวก็ตั้งใจนะถ้าใครตั้งใจนะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆนะคะถ้าเราตั้งใจสักอย่างยังไงมันก็ทำได้ค่ะลุยค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ